สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวอินเดีย คู่รักชาวอินเดียชอบมาจัดงานแต่งงานและฮันนีมูนที่ประเทศไทย ไทยแลนด์เป็นอีกหนึ่งประเทศที่คู่รักชาวต่างชาตินิยมเดินทางเข้ามาจัดงานแต่งงานหรือฮันนีมูน ไม่ว่าจะเป็นคู่รักจากอินเดียรัสเซียและเกาหลีใต้ โดยเฉพาะคู่รักจากอินเดียที่มีจำนวนมากที่สุด ซึ่งเฉลี่ยก็ประมาณ สี่ร้อย กว่าคู่ต่อปี เหตุผลที่ชาวอินเดียนิยมเลือกประเทศไทยเป็นสถานที่จัดงานแต่งงานหรือฮันนีมูน เพราะมีสถานที่ที่สวยงามโรแมนติก สะดวกสบายพร้อมทุกอย่าง การบริการที่ดีมีไมตรีจิต คุ้มค่ากับเงินที่จ่าย และเหนือสิ่งอื่นใดคนอินเดียรู้สึกใกล้ชิดกับวัฒนธรรมไทยมากกว่าชาติอื่น และเมืองที่คู่รักชาวอินเดียนิยมเลือกไปจัดงานแต่งงานหรือฮันนีมูน นอกจากกรุงเทพก็ยังมีเชียงใหม่ หัวหิน พัทยา ภูเก็ต และกระบี่ จากเพจ The Times of India ก็มีชาวอินเดียได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวอินเดียท่านแรกครับ ฉันเคยไปร่วมงานแต่งงานของญาติที่ไปจัดในประเทศไทยภูเก็ตเมืองชายทะเล บอกเลยว่าสวยงามโรแมนติกเป็นความทรงจำที่ดี บอกกับตัวเองว่าถ้าแต่งงานจะไปจัดงานที่นั่น แต่เดือนตุลาคมนี้จะไปเที่ยวกรุงเทพและพัทยากับครอบครัวก่อน ท่านต่อไปครับ งานแต่งงานถือเป็นงานสำคัญสำหรับชาวอินเดีย เป็นหน้าเป็นตาของครอบครัวทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่เป็นแค่ความรักของคนสองคน แต่เป็นการรวมกันของทั้งสองครอบครัว ดังนั้นทุกองค์ประกอบของงานแต่งงานจึงสำคัญมาก และไทยแลนด์ก็ตอบโจทย์ได้ดี ท่านต่อไปครับ บอกเลยโรงแรมในประเทศอินเดียถึงแม้จะเป็นโรงแรมระดับ ห้า ดาว แต่คุณภาพและความหลากหลายทางเลือกน้อยกว่าโรงแรมในประเทศไทยมาก และการบริการก็อ่อนด้อยพอสมควรเมื่อเทียบกับโรงแรมในประเทศไทย ท่านต่อไปครับ ราคาตั๋วเครื่องบินจากอินเดียไปไทยแลนด์ไม่ต่างจากตั๋วเครื่องบินที่บินภายในประเทศ และชั่วโมงบินจากกรุงนิวเดลีไปกรุงเทพก็ไม่ต่างจากบินไปมุมไบ คือใช้เวลาเกือบ สี่ ชั่วโมงเท่ากัน และด้วยองค์ประกอบทุกอย่างไทยแลนด์จึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ท่านต่อไปครับ พี่ชายฉันไปจัดงานแต่งงานที่โรงแรม ห้า ดาวแห่งหนึ่งในพัทยา มีญาติพี่น้องและเพื่อนฝูงของทั้งสองฝ่ายเข้าร่วมงานเกือบ สามร้อย คน ถึงแม้คนจะเยอะแต่ทุกอย่างก็เป็นไปอย่างเรียบร้อยและสมบูรณ์แบบ ฝ่ายจัดงานมืออาชีพมาก จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ผู้เข้าร่วมงาน สามร้อย กว่าคนก็ยังถือว่าน้อยนะ ตอนญาติฉันแต่งงานมีประมาณ ห้าร้อย กว่าคน รวมทั้งนักบวชที่ต้องบินไปทำพิธีศักดิ์สิทธิ์ด้วย ใช้ระยะเวลาในการจัดงานอยู่ที่ประเทศไทยประมาณ เจ็ด วัน คือต้องเหมาโรงแรมทั้งฟลอร์เพื่อรองรับผู้เข้าร่วมงาน ท่านต่อไปครับ เมื่อครั้งที่ฉันเคยไปร่วมงานแต่งงานเพื่อนที่ไปจัดในประเทศไทย ในพิธีเจ้าบ่าวและเจ้าสาวต้องนั่งช้างเข้าพิธีแต่งงาน ทำให้มีความรู้สึกว่าเจ้าบ่าวเป็นมหาราชา ส่วนเจ้าสาวเป็นมหาราณี ฉันชอบมาก ผู้จัดงานทำได้ยิ่งใหญ่อลังการมาก ท่านต่อไปครับ ตอนกลางวันจัดงานแบบอินเดียส่วนตอนกลางคืนจัดงานแบบสากล มีปาร์ตี้ริมชายหาดร่วมดื่มฉลองกับคู่บ่าวสาวตอนพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน บวกกับสายลมทะเลที่พัดโชยเอื่อย บรรยากาศแบบนี้ฉันจะไม่มีวันลืมที่จังหวัดกระบี่ ท่านต่อไปครับ มีเรื่องที่ฉันแปลกใจทำไมน้ำมะพร้าวของประเทศไทยมีรสชาติหวานหอมอร่อย เวลาดื่มชื่นใจมาก ซึ่งแตกต่างจากน้ำมะพร้าวของประเทศอินเดีย ไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไร วันนั้นผู้จัดงานบอกว่าได้เสิร์ฟน้ำมะพร้าวมากถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ลูก ให้กับผู้ที่เข้าร่วมงาน ท่านต่อไปครับ ฉันว่านอกจากประเทศไทยจะมีสถานที่ที่ดีและพร้อม อีกอย่างก็คงจะเป็นเพราะประเทศไทยเป็นเมืองศาสนาพุทธ ซึ่งบางอย่างก็มีความคล้ายและเกี่ยวข้องกับศาสนาพราหมณ์ฮินดู พิธีกรรมบางอย่างอาจจะใช้ร่วมกันได้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ คู่รักบางคู่อาจจะไม่จำเป็นต้องนำนักบวชจากอินเดียไปด้วย เพราะที่ประเทศไทยก็มีสำนักของนักบวชพราหมณ์ฮินดูเหมือนกัน และงานในราชพิธีชั้นสูงก็นิยมใช้พิธีกรรมแบบพราหมณ์ฮินดู ดังนั้นจึงเป็นเรื่องง่ายที่จะไปจัดงานแต่งงานที่นั่น ท่านต่อไปครับ ประเทศไทยคือตัวเลือกอันดับแรกสำหรับการออกไปเที่ยวต่างประเทศ ใช้เวลาเดินทางไม่นานค่าใช้จ่ายไม่มาก แต่ได้เกือบทุกอย่างคุ้มราคา ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและวัฒนธรรม ผู้คนก็เป็นมิตรด้วย ท่านต่อไปครับ การแต่งงานสำหรับผู้หญิงอินเดียมีได้แค่ครั้งเดียวในชีวิต เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ จะเลือกสถานที่ที่มีความพิเศษสวยงาม โรแมนติกและสามารถจ่ายได้ ประเทศไทยจึงเป็นทางเลือกที่ยอดนิยมของคู่รักชาวอินเดีย ท่านต่อไปครับ หาดทรายขาวสะอาดแสงอาทิตย์ในช่วงเวลาเย็นตกกระทบคลื่นทะเลเป็นแสงระยิบระยับ พร้อมด้วยสายลมโชยเอื่อยมันช่างโรแมนติกเหลือเกิน เห็นแล้วอยากเป็นเจ้าสาวขึ้นมาทันที พูดกับแฟนว่าเราจะกลับมาที่นี่อีกครั้งในวันแต่งงานของเรา ท่านต่อไปครับ แต่ก็มีคู่รักบางคู่ที่มีงบประมาณน้อย ก็เลือกที่จะจัดงานแต่งงานที่ประเทศอินเดีย แล้วค่อยไปฮันนีมูนที่ประเทศไทย ซึ่งก็มีคู่สมรสข้าวใหม่ปลามันหลายพันคู่ ที่เลือกใช้เมืองท่องเที่ยว เช่นกรุงเทพภูเก็ตและพัทยาเป็นสถานที่ฮันนีมูน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ สำหรับคู่รักที่มีฐานะร่ำรวยก็ใช้ประเทศไทยเป็นทั้งสถานที่จัดงานแต่งงาน และเป็นทั้งสถานที่ฮันนีมูน แถมยังได้พาครอบครัวญาติมิตรและเพื่อนฝูงของทั้งสองฝ่าย เที่ยวพักผ่อนไปในเวลาเดียวกันด้วย ครบจบที่เดียวในไทยแลนด์ ท่านต่อไปครับ ไทยแลนด์สมกับเป็นเมืองสำหรับผู้มาเยือนอย่างแท้จริง สำหรับนักท่องเที่ยวก็ตอบโจทย์ทุกการท่องเที่ยว สำหรับจัดงานอีเวนต์ก็มีความพร้อมทุกด้าน ถ้าต้องการทำทั้งสองอย่างพร้อมกันในเวลาเดียวกัน ไทยแลนด์คือคำตอบ ท่านต่อไปครับ ฉันเดินทางไปท่องเที่ยวที่ประเทศไทยบ่อยมาก ช่วงวัยเด็กพ่อแม่ก็พาไป high school ช่วงซัมเมอร์ก็ไป จบมหาวิทยาลัยทำงานลาพักร้อนก็ไป และคิดว่าถ้าแต่งงานอาจจะไปจัดงานที่นั่น หรือไม่ก็ไปฮันนีมูนที่นั่น ดีนะประเทศไทย ท่านต่อไปครับ สำหรับประเทศไทยใช่ว่าคนร่ำรวยเท่านั้นที่จะไปเที่ยวได้ คนทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนก็สามารถไปได้ ค่าครองชีพที่นั่นไม่ได้แพงมาก ค่าตั๋วเครื่องบินก็ราคาพอกันกับบินในประเทศ แถมยังเป็นวีซ่า on arrival อีกด้วย ท่านต่อไปครับ ครอบครัวของเราใช้เงินสำหรับการจัดงานแต่งงานที่ประเทศไทยประมาณ ห้า ล้านกว่าบาท รวมค่าห้องพัก ค่าห้องจัดงาน ค่าอาหารและเครื่องดื่ม ค่าแพ็กเกจท่องเที่ยว ค่าเช่ารถและค่าบริการอย่างอื่น กับจำนวนผู้เข้าร่วมงาน สองร้อย กว่าคน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ แต่ครอบครัวของฉันใช้เงินมากกว่า สิบ ล้านบาท กับจำนวนผู้เข้าร่วมงาน ห้าร้อย กว่าคน ซึ่งก็ได้แพ็กเกจเหมือนกับของคุณ แถมโรงแรมที่อยู่ใกล้กับโรงแรมจัดงานก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วย เพราะมีผู้เข้าร่วมงานมากเกินกว่าที่กำหนด ท่านต่อไปครับ ประเทศไทยฉันชอบกรุงเทพกับพัทยา เพราะอยู่ใกล้กันนั่งรถไปมาหนึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว แถมยังใกล้สนามบินสุวรรณภูมิอีกด้วย กันยายนนี้เจอกันนะไทยแลนด์ หลังจากต้องขังตัวเองมาเกือบสองปีเพราะโคโรนาไวรัสระบาด ท่านต่อไปครับ ชอบกรุงเทพเพราะมีแหล่งช้อปปิ้งสินค้าราคาถูกเยอะมาก เดินทางก็สะดวกสบาย มีรถไฟฟ้าครอบคลุมสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งช้อปปิ้งและโรงแรมที่พัก ไปมาหลายรอบแล้วประเทศไทยแต่ก็ยังอยากจะกลับไปอีก ท่านต่อไปครับ ทำไมสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยไม่ลดราคาครึ่งหนึ่งให้กับนักท่องเที่ยวอินเดีย เหมือนกับสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศอินเดียลดราคาให้ครึ่งหนึ่ง เพียงแค่นักท่องเที่ยวไทยโชว์พาสปอร์ตเท่านั้น มันไม่แฟร์เอาซะเลย ท่านต่อไปครับ ประเทศไทยถูกกล่าวถึงมากที่สุดในสังคมไฮโซของอินเดีย ทั้งในนิตยสารซุบซิบ และนิตยสารท่องเที่ยวของอินเดีย เป็นหนึ่งในสิบของโลกและเป็นที่หนึ่งของเอเชีย ที่น่าไปเที่ยวที่สุดสำหรับชาวอินเดีย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ไทยแลนด์มีชื่อเสียงในแง่บวกและเป็นจุดมุ่งหมายที่คุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับการท่องเที่ยว การจัดงานแต่งงานและฮันนีมูนของชาวอินเดียอย่างกว้างขวาง และได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน ฉันชอบอุปนิสัยของคนไทยนะ ท่านต่อไปครับ ฉันว่าสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสะอ้าน มากกว่าสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศอินเดียนะ อันนี้ไม่ได้มีเจตนาด้อยค่าประเทศตัวเอง แค่เล่าจากที่เคยไปสัมผัสและเห็นมากับตา ฉันว่าชาวอินเดียควรจะช่วยกันในเรื่องนี้ ท่านต่อไปครับ ฉันว่าสถานที่ท่องเที่ยวระหว่างอินเดียกับไทยแลนด์ ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติหรือสิ่งปลูกสร้างก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่สิ่งที่แตกต่างคือการบริการแบบมืออาชีพ คนไทยจะมีมากกว่าคนอินเดีย พวกเขาใส่ใจผู้รับบริการดีมาก ท่านต่อไปครับ ถ้าต้องใช้เงินเท่ากันแล้วให้เลือกว่าจะไปเที่ยวที่ไหน ระหว่างอินเดียกับไทยแลนด์ ฉันขอเลือกไปเที่ยวไทยแลนด์ดีกว่า เพราะรู้สึกว่ามันมีความคุ้มค่าคุ้มราคา อีกอย่างคนไทยมีมนุษยสัมพันธ์มากกว่าคนอินเดีย ฉันชอบตรงนี้ด้วย ทัศนคติของชาวอินเดียท่านสุดท้ายครับ ไม่แปลกที่คู่รักชาวอินเดียชอบไปจัดงานแต่งงานหรือไปฮันนีมูนที่ประเทศไทย เพราะมีสถานที่ที่สวยงามให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าคู่รักต้องการธีมงานแบบไหนก็มีให้หมด ด้วยการบริการแบบมืออาชีพ นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวอินเดีย ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งชาติครับ